โอเค คุณอาจจะเป็นคนที่บล็อกเขาปิดกั้นปิดใจไม่อยากให้คนคนนี้กลับเข้ามา คนคนนี้อาจจะเป็น ความรักครั้งเก่าก็ได้ หรือเป็นไปได้ว่ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคนรักเก่ากลับเข้ามานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขานะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหยุดนิ่งและมีปัญหากัน นะคะ แปดดาบขึ้นมาค่ะ มีการปิดใจ มีการบล็อกกันทางสื่อโซเชียลออนไลน์เนาะ สองเหรียญ คนใดคนหนึ่งประคับประคองความสัมพันธ์อาจจะมีสองความสัมพันธ์ในเวลากัน อาจจะมีคนเก่าคนปัจจุบันนะคะ ไม่รู้จะเลือกใครดีสองเหรียญอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีใครหลายคนเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนพอคุณคบกับคนนี้แล้วคนเก่าดันกลับเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย มันทำให้คุณไม่มีความลังเล เอ้ย ไม่มีความแน่ใจนะคะ เกิดความลังเลขึ้นมาสับสนประมาณนี้นะคะ แต่คุณก็ยังรักเขาคนคนนี้อยู่นะ แต่คุณก็ต้องนิ่งดูสถานการณ์หรือเปล่า คุณจะให้ความยุติธรรมทั้งตัวเขาและตัวคุณนะ คุณไม่ใช่เป็นคนที่ เห็นแก่ตัวนะคะ คนที่เลือกเด็กที่สอง คุณรู้สถานการณ์นะคะ เนี่ย คุณยังรักเขาเต็มเปี่ยมเลยนะคะ แต่คุณมองว่าคนคนนี้ คนที่คุณดิวด้วยเนี่ย ไปดิวด้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ นะ ความรู้สึกของคุณนะ คุณคิดว่าเขาเป็นเก้าถ้วย นะคะ ถึงเขาไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้ คุณมีความรู้สึกอย่างนั้น เขาเป็นคนเก่ง มีความสามารถอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะทำให้คุณ สงสัยระแวงเคลือบแคลงว่าเขาอาจจะกลับไปดีลกับคนเก่าๆนะคะ ในชีวิตของเขา นะ เซนส์คุณก็อาจจะแรงนะ หรืออาจจะคุณอาจจะไปรับรู้อะไรบางอย่างมาก็ได้นะ อาจจะไปเห็นแล้วก็ถึงได้บล็อกกันเกิดขึ้น แล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน จนถึงกับต้องแยกย้ายแล้วก็เงียบนิ่งหายกันจากกันไปนะคะ พักเบรกหรืออะไร ความสัมพันธ์นี้ไม่รู้จบไม่จบต้องดู เพราะว่า The Death ไม่ขึ้น อาจจะยังไม่จบ จบกันหรือไม่ก็จบก็แยกกันไปแบบงงๆ แบบว่า ต่างคนต่างไม่พูดอะไร ต่างคนต่างไม่มี เขาเรียกอะไรอะไม่มีการสื่อสารนะคะ เพราะว่ามีถ้าบล็อกกันไปแล้วมันก็สื่อสารไม่ได้เนาะ ประมาณนี้ในความรู้สึกของคุณกับเขาที่แยกห่างกันกองที่สองประมาณนี้นะคะปะกองสุดท้าย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่แยก คอนเวิร์ตกันเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกัน คนที่เลือกกองที่สาม Six of Wands นะคะหกไม้นะหกไม้นะจ้าหกไม้มา มาสู้กันสักหน่อย เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอยู่นะตอนนี้นะ คนที่คุณมาถามถึง อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี The Star The Death เป็นราศีพิจิกนะคะได้นะ เป็นคนรักเก่าของคุณมันทำให้คุณรู้สึกเซ็งนะคะ เมื่อคุณเห็นเขาคุณรู้สึกเซ็ง คุณมีปัญหาด้านการเงินด้วยนะ Seven of Wands คุณอาจจะแอบสืบแอบส่องเรื่องของเขา แล้วก็มีกำแพงเหมือนกัน มีโลกส่วนตัวอยู่ใน space อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อาจจะ <coughs> เป็นคนรักเก่าหรือเปล่า Two of Cups คุณยังรักเขาอยู่นะแต่คุณก็เห็นชีวิตเขาไปได้ดีนะคะ The High Priestess เขาเป็นคนมีเสน่ห์ และตอนนี้เขาอาจจะประสบความสำเร็จด้านหน้าที่การงาน และอาจจะมีชื่อเสียงในสายงานที่เขาทำ Nine of Chalice Nine of Wands โห แอบส่องเขาหนักมากนะคุณอะ Hangman ส่องแล้วก็นิ่ง คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเหมือนเขานะคะ มีนกรกฎพิจิกเหมือนกันนะ เป็น King อ่ะ คุณอาจจะแก่กว่าโตกว่านะ ยังรักยังคิดถึงนะคะ แต่รู้สึกว่าเรื่องราวของคุณกับเขาน่าจะจบไปแล้วนะ มันมี The Death ขึ้นมา คุณอาจจะเป็นคนรักเก่าของเขานะ Four of Chalice ขึ้นมานะคะ สี่ถ้วย